ตาที่สามในมิติของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ตาที่สามคือตาที่เห็นความจริงมิใช่ตาวิเศษที่เห็นเรื่องราวในอนาคต นิมิตต่างๆ หรือตาหมอดู หมอผี ร่างทรง องค์เจ้า แต่มันคือตาที่เห็นความจริง ความจริงที่ไม่มีการปรุงแต่ง ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยเกี่ยวกับตาที่สามในความเชื่อแบบดั้งเดิมหรือกระแสจิตนิยมบางแนว มักจะเข้าใจว่า ตาที่สามคือเครื่องมือสำหรับเห็นนิมิตพลังจิต หรือความสามารถพิเศษเหนือธรรมชาติ เช่นการเห็นอดีต อนาคต หรือสื่อสารกับสิ่งลี้ลับ แต่ในมิติของการตื่นรู้อย่างแท้จริง ตาที่สามมิใช่เครื่องมือของการทำนาย หรือเป็นช่องทางไปสู่โลกวิญญาณแปลกประหลาด ความหมายที่แท้จริงของตาที่สาม ตาที่สามคือการตื่นขึ้นภายใน มันคือภาวะที่จิตสำนึกตื่นขึ้นมา มองโลกตามที่มันเป็น ปราศจากการกรอง ปรุงแต่ง หรือหลอกลวงจากอัตตา ความเชื่อ หรือมายาใดๆ มันมิใช่ตาอีกดวงที่มองไปข้างนอก แต่เป็นตาภายในที่หันกลับเข้ามาเห็นสิ่งที่แท้จริงในตนเอง เห็นกลไกของจิต เห็นอัตตา เห็นการเกิดดับของความคิด ความรู้สึก เห็นความยึดมั่นถือมั่นของตน และละมันออกอย่างเป็นอิสระ เมื่อตาที่สามเปิด อะไรเกิดขึ้น คุณจะหยุดมองโลกผ่านความเชื่อ แต่จะสัมผัสโลกจากความจริงตรงหน้า คุณจะไม่ติดกับนิมิตหรือสิ่งพิเศษ แต่จะมองทะลุว่าผู้มองนิมิตนั่นแหละ คือตัวตนสมมุติ คุณจะเงียบลง แต่ภายในเต็มไปด้วยพลังบริสุทธิ์ คุณจะไม่แยกแยะโลกเป็นสิ่งดีชั่ว ถูกผิด ตำหนิ ตัดสิน สูงต่ำ ศักดิ์สิทธิ์ต่ำต้อย เพราะตาที่สามมองเห็นทุกอย่างคือหนึ่งเดียวกันในระดับจิตวิญญาณ สภาวะของความจริงที่ไม่มีการปรุงแต่งคืออะไร มันคือการสัมผัสสิ่งที่เป็นอยู่โดยตรง ไม่ผ่านความคิด ไม่ผ่านอัตตา ไม่ผ่านความเชื่อ ไม่ผ่านความกลัว ไม่ผ่านสิ่งที่โลกเคยสอน ตาที่สามจึงไม่ใช่เครื่องมือของความพิเศษ แต่เป็นเครื่องมือของความตื่น ความตื่นที่ทำให้มนุษย์กลับมาเป็นอิสระจากทุกกรอบ ทุกความหลอกลวง